พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรจุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีละหมาดญะนาซะห์นายอาซิฟพิทักษ์กุมพลจุฬาราชมนตรีครับ นายชัยพลทุกเอี่ยมอธิบดีกรมศาสนาได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตามที่สำนักจุฬาราชมนตรีออกประกาศเรื่องของการถึงแก่อนิจกรรมของนายอาซิฟพิทักษ์กุมพลจุฬาราชมนตรีนะครับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับได้รับแจ้งจากสำนักจุฬาราชมนตรีว่าคณะกรรมการการสร้างประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องได้ประกอบพิธีเคลื่อนศพของจุฬาราชมนตรีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไปยังท่าอากาศยานทหารซ่องกองบินหกในเวลา สิบสามนาฬิกาและว่านะครับเพื่อเคลื่อนมายังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่เพื่อประกอบพิธีละหมาดญะนาซะห์หรือว่าละหมาดขอพรในวันนี้เวลา สิบนาฬิกานะครับที่มัสยิดกลางประจำจังหวัด songkhla ตำบลคลองแห่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ครับ
โอกาสนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการพิธีละหมาดขอพรเทมัสยิดกลางประจำจังหวัด songkhla ในวันนี้นะคะโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้แทนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้แทนฝ่ายรัฐบาลค่ะพร้อมด้วยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมพิธีนะคะโดยกรมการศาสนาก็ได้จัดการประสานงานกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด songkhla ในการอำนวยความสะดวกการประกอบพิธีรวมกับสำนักจุฬาราชมนตรีเรียบด้วยค่ะ